เราจะไปจงใจแยกตั้งแต่แรกไม่ได้ เราต้องรู้ก่อนว่าในระบบของกายแล้วก็จิตยุ่งเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นเราจึงต้องพยายามหาเสาหลักเพื่อให้ใจของเราไม่ลงไปอยู่กับกองขยะ หรือว่าคลื่นลมกระแสลมกระแสน้ำเปรียบเทียบเหมือนมรสุมเหมือนน้ำที่มันไหลเชี่ยวอยู่ในแม่น้ำปกติแล้วเราก็ไม่เห็นเนี่ยเราก็หลงไปว่ากระแสน้ำและน้ำที่เชี่ยวนั้นน่ะเป็นตัวเป็นตนก็เปรียบดังกายแล้วก็จิตยุ่งนั่นเอง เราจึงต้องอาศัยลมหายใจ หรือพุทโธมาเป็นเสาหลัก ให้เรายึดอยู่กับตรงนี้เพื่อทำสติให้เกิดขึ้นท่ามกลางจิตยุ่งและกายยุ่ง จนมันสงบลงไป เมื่อไหร่ที่จิตสงบจิตเริ่มมีสติสมาธิสติสมาธิจะกลายเป็นอีกหนึ่งเสาหลักที่เพิ่มขึ้นให้แข็งแรง
At the first thing, normally we will cannot just start and separate our mind and our body. It's not that easy. So we must see that the body and mind, or the busy mind, it works this way. You need a pillar of the mind to cling to, not to just flow with this steep current, which normally we didn't see this steep current. We just flow, go along with it. So we must have the breathing and Buddho to cling to this pillar, to have awareness.
พอเราเกิดจิตมีความมั่นคง ยึดอยู่กับเสาหลักเนี่ย มันก็เหมือนกับเปรียบเทียบเหมือนเรามีเสาอยู่กลางแม่น้ำต่อให้มีคลื่นซัดเซแค่ไหนเรายึดอันนี้เอาไว้เราก็ไม่ไหลขึ้นไหลลงไปตามกระแสน้ำ
It's like the mind's clinging to this pillar, though you are staying in the middle of the steep river. You can cling to the pillar, not going up or down by the river, by the current.
แล้วเราก็จะเห็นว่าทั้งคลื่นและลมนั้นน่ะก็เหมือนกายยุ่งจิตยุ่งอ่ะมันจะสงบไปเอง
And you will see that these steep currents of water, which is the disturbing mind and disturbing body, will eventually calm.
เราจะต้องทำให้เกิดผลแบบนี้ให้ได้ก่อน
This is the thing that we have to practice to get the result.
ทั้งกายยุ่งจิตยุ่งนั่นก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเอง
Also called this disturbing mind or disturbing body, both of them are impermanent, suffering, and non-self.
เพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นกาย ในการที่เรารู้กายจนสงบเมื่อไหร่กายสงบ เราก็ได้ความสงบจากกายรู้จิต ที่มันเกิดขึ้นดับไป เราก็เห็นความสงบจากจิต นั่นเอง
Whenever you know your physical body and you can calm it, you will get the calm body. Whenever you know your mind that it rise and fall, you will get the calm of the mind.